สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line at The Hunt Shop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยครับ ก็ มากับอีเวนต์ครบรอบ 1 ปีนะครับ One Year Anniversary นะครับ ก็ผมบอกเลยว่า กิจกรรมนี้น่ารักมากนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะมีตัวไอคอนที่อยู่ด้านซ้ายมือหน้าจอเนาะพอเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับ ตัวกิจกรรม 5 อันด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ย ที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยก็คือ Login นะครับ ล็อกอินเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เหรียญตาที่เอาไปกดในกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะเขาเรียกว่า Dream Coin นะครับ ก็ล็อกอินครบ 10 วันเนี่ยจะได้ทั้งหมด 15 เหรียญนะครับแล้วก็ได้เพชรได้หินอัปเกรดอาวุธได้ ยาเหลืองนะครับ แล้วก็กรอบรูปนะฮะ แล้วก็สำคัญสุดคือ ครบ 10 วันเนี่ยจะได้เลือกตัวละครนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับเลือกแคทเธอรีนนะครับ ดีสุดแล้วนะ สำหรับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ Tag of Time นะครับ Tag of Time เนี่ยจะเป็นการบอกนะครับว่าประวัติในการ เล่นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีนะแบบรู้สึกดีนะครับ ก็คือแบบเขาเก็บ ตัว history ของเรานะครับ ประวัติในการเล่นของเรานะ อย่างของผมเนี่ยผมเริ่มเล่นก็คือ 16 เดือน 12 2021 นะครับ แล้วก็ล็อกอินมาทั้งหมด 269 วันนะครับ ก็เกือบปีแล้วนะครับ เหลือแค่100 วันนะฮะ90 กว่าวันได้นะครับ แล้วก็มีการเรา challenge ด่านไปเท่าไหร่นะครับ เราเป็นสัดส่วนของกี่คนสำหรับ player ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราติดด่านไหนนานมากๆนะครับ อย่างของผมนี่ผมติดด่าน 27-40 เนี่ย ผมตีอยู่ทั้งหมด 47 ครั้งนะครับ ถึงจะผ่านนะ แล้วก็มีอีกมากมายนะครับว่าจะเป็นหอ100ชั้นบอส Abyss นะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนประวัติให้เราเห็นนะครับ ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือตัว Celebration Cake นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือให้คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับมาทำกิจกรรมร่วมกัน เมื่อ ตัว point ถึงเกณฑ์นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลตามที่เพื่อนๆเห็นด้านขวามือนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Party Parade นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกิจกรรม ก่อนหน้านี้พักใหญ่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกมันจะเคยเจอกิจกรรมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ กิจกรรมคริสต์มาสนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือเมื่อเราทำ quest นะครับ ทำ quest แล้วเราจะได้ตัว Material มาครับ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิปครีม ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ เทียนนะครับ รวมถึงกล่องที่เป็นแบบ random มานะครับ ถ้าเราทำ quest พวกนี้นะครับ ตามที่เขากำหนดเนี่ย เราจะได้ Material พวกนี้มานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ Material เนี่ยมากดหมุนนะครับ เพื่อ เอาตัว Dream Coin นะครับ กับตัวเค้กตรงนี้นะครับ เค้ก 20 แต้มเนี่ยมันจะไป up level ตัว Party Pass นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพ part เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปได้จนเลเวล30เนี่ยเราก็จะได้เหรียญเพิ่มเติมมาครับ เหรียญ Dream Coin แล้วก็มีตั๋วแลก ตัวละครเผ่าต่างๆ แล้วก็ พวกทรัพยากรต่างๆ ในการอัพ ID ขึ้นมานะครับ รวมถึงเหรียญ Dream Coin นะครับ เพื่อเอาเหรียญนะครับไปแลกใน Dream Gift นะครับ ซึ่งมันก็จะมีให้เราเลือก ของรางวัลที่เราต้องการ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับในการที่จะหมุนหา ซึ่งตรงเนี้ยไอ refresh เนี่ยมันจะสามารถ refresh ได้วันละ 4 ครั้งฟรีนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำคือความเห็นส่วนตัวผมคือให้หาอย่างละ 5 นะครับ เพราะว่า 1 คือมันเป็นการกระจายทรัพยากร material ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกดลงอย่างเช่นลงอันที่2นะครับที่ผมล็อกไว้อย่างเช่น ใช้เทียน 15 ใช้ไอตัววิปครีม 5 สตรอเบอรี่5เนี่ย มันใช้ทรัพยากรเทียนเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวพวกตอนช่วงหลังๆ วันหลังๆ ค่อยมากดก็ยังไม่สายนะครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยเน้นหาที่มันกระจายกระจายทรัพยากรไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บก็รอเวลานะครับ เหมือนเราเล่นตัว ไอ้ bounty offer นะครับ เสร็จปุ๊บก็คืออันนี้เป็นของ แบบเหมือนอารมณ์ของชำร่วยนะครับ ของ gift card อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่มองหา terrain ก็ น่าสนใจนะครับ แต่นี้มันเป็นอวตารนะ แล้วมันมี อ๋อผมเข้าใจผิดดิ ผมนึกว่ามันให้ terrain นะ มันให้เป็น player avatar ที่มันขยับได้นะครับ ซึ่งอวตารตรงนี้จะบวก Attack 150 แล้วก็บวก Attack อีก 0.3%เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นอวตารที่ บวก damage นะครับ เออ น่าสนใจนะครับ แต่มันแค่ 150 กับ 0.3%ถามว่าเยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ 1,800 นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ เป็นเหมือน สนับสนุนนะครับ สนับสนุนเกมนะครับ ก็ เติมซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้อะไรที่พิเศษกว่าคนทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าสนใจจะเติมผมแนะนำ The Hunt Shop นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม ครบรอบ 1 ปีนะครับของ Valor Legends นะครับ แล้วมันก็จะมีอีก หลาย ๆ ส่วนนะครับที่เขามีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ใหม่นะครับที่เป็น ตัว เผ่าแสงนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมมารีวิว
Trust
ให้ดูนะครับในคลิปถัดไป
not to share is most precious in life.
นะ แล้วก็ผม จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามัน เหมาะคอนเทนต์แบบไหนเก่งในรูปแบบแบบไหนนะครับ โดยถึงรีวิวตัว skill เฉพาะทางด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ลองเล่นแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวย้อนหลังให้ฟังนะครับ ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่โดยภาพรวมตัว ละครนะผมว่ามันเท่ดีนะ
I can't trust
ครับ
that the shield is most precious in life.
เหมือนตัวละครใน Overwatch นะครับ ที่มันมีการเสกโล่ไอโล่ barrier นะครับ หลักๆที่เขาอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนกิจกรรมนี้เข้ามาก็คือการเช่านะครับ เช่าฮีโร่เพื่อนนะครับ ในการตะลุยด่านต่างๆนะครับ รวมถึงเอาฮีโร่เราเองนะครับ ไปปล่อยให้เพื่อนๆยืมนะครับ3ตัวเนาะ แล้วก็ คอนเทนต์กิลนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของ dungeon นะครับ dungeon เนี่ยเริ่มเอาไอตัวบอสต่างๆเข้ามา ให้เล่นนะครับ แล้วก็มีไอ ไก่ ตีไก่นะครับ แล้วก็ตัวการ heal เมื่อรับ damage อิเลอุสนะครับ ในกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ เขาเอามาอยู่ใน guild dungeon นะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันก็จะให้ตัวตรา guild หรือ guild token เนี่ย เยอะขึ้นนะครับในการผ่านบอสนะครับ ก็คือพูดง่ายคือให้ความสำคัญกับการตีบอสนะครับ ตีดันกิลนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเอาตากิลไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ ไอ guild dungeon เนี่ยมันไม่ค่อยสาระสำคัญเท่าไหร่นะครับ เป็นแหล่งหาเงินมากกว่านะครับ แล้วก็ข้อเสียของการปรับใหม่เนี่ยคือแต้มกิลในแต่ละวันเนี่ยได้น้อยลงแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า guild dungeon เนี่ย มันมีของชิ้นใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือของชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ก็คือหินแดงที่เอาไว้ ปลดล็อกอาวุธนะครับ เมื่อเราอัพอาวุธเลเวลสูงสุดแล้วเนี่ยก็คือที่เลเวล50นะครับ เราจะต้องใช้หินเนี่ยมาปลดล็อกเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ไอตาที่อัปเกรดขั้นเนี่ยก็จะ random เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเหมือนมันจะไม่ได้ random แบบมาเหมือนแต่ก่อนที่มาทีละ4แถวนะครับ มันก็จะหายหายไปบ้างนะครับ อันนี้คือภาพรวมกิลที่เขาเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยก็คือเขามีการ
Before the silent long night ends, I will impale your heart!
ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็คือมีการเพิ่ม ช่องไอ้ตรง breakthrough ability นะครับ attribute นะฮะ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเราปลด tier ไปได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างนะครับซึ่งถ้าจากที่ผมเห็นเนี่ย ก็คือค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะอะไรนะครับ ขั้นแรกบวก attack นิดนึงนะครับ 0.7 ดูเหมือนน้อยแต่เยอะนะครับ เพราะว่า late game เนี่ยมันเยอะนะครับ ขั้นที่2เนี่ย damage enchantment เนี่ยคือทำ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ crit rate 2.5 กับ crit rate 2เนี่ยเยอะมากนะครับ crit rate 4.5 นี่ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา break through ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเราต้องมีหินแดงนะครับ อันนี้ผมได้จาก ลงดันกิลนะครับ guild dungeon ถ้าเพื่อนๆตีกิลดันเนี่ยก็จะมีโอกาส drop หินนี้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาแต้มไปแลกนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเอาอุปกรณ์แดงเราไปใช้ 1 ชิ้นครับ ซึ่งมันก็เป็นที่ที่เราเอาอุปกรณ์แดงไปย่อยได้นะครับ อัพปุ๊บเราก็จะได้ status เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือได้ 0.7 Attack นะครับ แล้วก็ได้ status เลือดบวกมา 200 นะครับ Attack บวกมา 100 หน่อยๆครับ หรือแทบไม่ได้บวกเลย ก็ยังพูดอย่างนั้นได้นะ แล้วก็อาวุธเราก็คือเลเวลก็จะหายไปนะครับ มันต้องมาอัพเลเวลใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือน awake อาวุธนะครับ ก็คือจากเดิมเนี่ย max limit คือ 50 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ max limit เป็น 60 นะครับ ก็บอกเลยว่าไอหินอัปเกรดอาวุธเนี่ยก็คือใช้แบบใช้ไม่พอนะไม่มีทางพอแน่นอนนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ แล้วก็เมื่อเรา break through แล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ลูกศรบังขึ้นมานะครับ 1 ขีดนะครับ ถ้า tier สูงๆมันก็จะมี 5 ขีดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธนะครับ แล้วก็ที่ผมทราบมาอีกก็คือ rune ไหนว่าที่มันเปลี่ยนนะครับ เห็นเขาบอกว่ามัน nerf ไอตัว rune นี้นะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามัน nerf นะ เพราะก่อนหน้านี้มัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้มั้งนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมา stack ได้ 2 ครั้งครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ 10%แล้ว stack ได้ 2 ครั้งก็คือ 20%นะครับ หรืออาจจะ 11%เนาะ เพราะมัน 10%แล้ว stack อีกครั้งหนึ่งก็คืออีก 10%ใน 10%แรกก็คือ 10บวก1นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ nerf ไอ้ดาบนี้พอสมควร เพราะก่อนหน้านี้ดาบนี้โกงเวอร์นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะอ๋อตีบอสก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตีบอสก็คือมีการให้เช่าฮีโร่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือให้เลือกได้ 3 ตัวนะครับ ก็คือเราสามารถให้เพื่อนยืมได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แต่ตีบอสเนี่ยมันยืมได้ตัวเดียวนะครับ ก็คือเรายืมได้ตลอดเลยได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องยืมได้ตัวละครั้งนะครับ ถ้าตะลุยด่านธรรมดาเนี่ยจะต้องยืมตัวละครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอวตารพิเศษที่มันจะต้อง PVP ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อวตารพิเศษที่ต้อง PVP แล้วมันจะบวก damage เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ top guild อะไรเงี้ยครับ ก็คือมันจะให้แย่งชิงกันนะครับ ก็คือถ้าเรา guild war แล้วเราติด tier สูงๆเนี่ย เราก็จะได้อวตารที่มันบวก status พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้คือสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเนาะ หมดหรือยังนะ คร่าวๆคร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ล่าสุดนะครับ patch ปัจจุบัน แล้วก็ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าไอตัว Kingdom Adventure เนี่ยในช่วงหลังเนี่ยคือผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ คือมัน ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่มาถามว่าพี่ครับ Treasure Dig ของเผ่า Legion เผ่า Undead ต้องจัดตัวยังไงต้องเล่นยังไง อันนี้ผมบอกตามตรงนะครับ คือไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ได้เล่นจริง ๆ นะครับ อ๋อแล้วก็มาอัปเดต ID ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือผมทำมิวตันดาวทองได้แล้วนะ แล้วก็ rune อันนี้ผมยังอัพไม่สุดนะครับ แล้วก็ปลด Exclusive Weapon มาขั้นหนึ่งนะครับ ก็เพิ่ม damage ให้ผมได้นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยตัวน้องเองเนี่ย ผมยังหา rune set ให้น้องไม่ได้นะครับ ก็ damage ก็เลยยังไม่ได้จัดจ้านมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ช่วย damage ได้ดีกว่าใช้ไดอาน่าหรือว่าใช้เลนี่เดิมนะครับ แล้วก็ตัวละครถัดไปที่ผมจะขึ้นดาวทองก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ขึ้นเลยนะครับ เบลล่านั่นเองนะครับ เพราะว่าผมจะมาทำ guild war นะครับ กับ PVP นะ เพราะว่าน้องเนี่ยมันมีล็อกขานะครับ เนี่ยอัพปลดล็อกเนี่ยมันเพิ่มอีกวิหนึ่งนะครับ ก็เยอะนะฮะ1วิเนี่ยสำคัญมากนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID ผม ส่วนอุปกรณ์เนี่ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้จัด โอเคนะฮะ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมารีวิวเจ้าโบวี่กันนะครับ ใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดโบวี่นะครับ โบวี่นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อ่าน skill น้องเนาะ เดี๋ยวขอทำการบ้านนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง zixziz ด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้หายไปไหนนะ ยังอยู่กับพวกคุณนะครับ ยังอยู่กับเพื่อนๆทุกคนนะยังเล่นอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ